เดินทางต่อพี่น้องเดินทางต่อตอนนี้อยู่ถนนเลยนาด้วงบ้านภูบ่อปิดนะครับเฮาสิไปฝายน้ำวังเหลาอำเภอเอราวัณแต่ว่าอยู่มอๆกันกับบ้านทาสวรรค์นั่นล่ะพี่น้องเนี่ยเฮาก็ไปตามถนนเลยนาด้วง ผ่านพัดวัดภูบ่อบิดแล้วนะครับผม โอ้ทางซีเลนอย่างดีเด้อมองนี้ก็ได้ แยกมองนี้แยกซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายนี่สิไปซอดเพราะโรงเรียนจุฬาภรณ์พุ่นนะบรรทัดพอแต่ของบ่แยก เราจะไปที่ ฝายน้ำวังเหลา อำเภอเอราวัณไปทางเดียวกันกับทาสวรรค์พี่น้อง นี่ละไปทางนี้ ไฟเขียวแล้วไปได้วันนี้นะ เวลาเลิกงานพอดีห้าโมงแลงรถกะ สิมีพอประมาณ โอ้ ใส่ของสิได้ไปเลนขวาแล้วมันนี่ มอเตอร์ไซค์เลนซ้ายไล่แล้ว ผู้ใดสิมาขึ้นภูบ่อบิดก็มาทางนี้แล้วพี่น้อง เนี่ยภูบ่อบิดหน่วยเนี่ยเห็นปะ หน่วยภูบ่อบิด แหลมปิด ถนนสี่เลนกว้างขวางดีเก่ง สี่เลนไปฮอดได้เนาะเลยนะดวงเนี่ย แม่นฮอดน้ำลายนี่บ่สะพานน้ำลายแล้วก็วิดบ่ อันนี้คือเขตภูบ่อบิดครับผม โอ้วิวภูเขางามเก่งเนาะเมียงเลยบ้านเฮานะ โอ้ยเขียวอึมลืมภูเขากับหน่วยบักใหญ่อ่อนสอนให้ขนาดเขตในเมียงดีเนี่ย อ่อนสอนดินอ่อนสอนหญ้าเนี่ยเนี่ยนะมองเลี้ยวเข้าไปเบิ่งภูบ่อบิดนะ อ่อนสอนดินอ่อนสอนหญ้าอ่อนสอนนาอ่อนสอนให้ อ่อนสอนภูภาพป่าไม้งามแท้แม่เอ้ยนี่นะ เมียงเลยบ้านฉัน แดนสวรรค์ <laughs> ลองบ่ได้อันนี้น้ำลาย น้ำลายคือแม่น้ำลายนะไม่ใช่น้ำลายจากปากนะ นี่แหละ คุณนะ โอ้แสดงว่าถนนสี่เลนวิทเบิดแล้ว โอ้วันนี้สถานที่ราชการมาเกิดขึ้นหลายเหรอพุ่นนะ แม่นยังในบูบังคับคดีก็มาอยู่แล้วเขาจะว่าศาลก็สิมาเนี่ยเออเนี่ยป้ายศาลจังหวัดเลยวันนี้ โอ้ ป้าดเจ้านายจะมาอยู่ห่างพีเบิดพี่น้อง มาซื้อเอาไหมดินดอนตอนนี้นะ ดีเจวุฒเหลอเรามีดินไล่ทางนี้นะ อืมพุ่นนะบรรยากาศพี่น้องงามเก่ง พุ่นนะ ภูเขาบ้านไรทามกับงามเก่งเด้อนี้เป็นเขตบ้านไรทามพี่น้องนี่นะ อืม สวยงามมากสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามพระรามแปดพระรามเก้า เออบ้านไรทำกับพุกตองค่ายเนาะ ในส่วนกวยค่ายตองพี่น้อง พุทธโอ้ยาวเกือบเติบก่อ อืมก็จะมีส่วนกวยค่ายตองอะ เห็นแต่ทางปักสมเด้อปุ๊กไล่พี่น้อง ด้านขวามือนี้เป็นเกษตร เกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเลยนี่นะบัดยามเขาเจ้ามาขึ้นทะเบียนเกษตรบัดยามเออเขาเอิ้นมาอย่างละบัดยามสิเสียเงินทางเกษตรกรนะต้องมาลงทะเบียนอะไรทำไมมานี่ก็ หลังคาส้มๆนั้นเป็นร้านไร่ทำการเกษตรบ้านดีเจวุฒิสุดสแนน อันนี้เราเข้าสู่เขตหมู่บ้านไร่ทามพี่น้องเอ๋ย บ้านเก่าบ้านแก่ก่อนนี่นะให้ถาม มันเป็นให้ แล้วเป็นถาม ให้ถาม บริเวณที่มีน้ำประมาณนี้พี่น้อง ถามให้ถามนาถาม ข้ามศิลาห่วยกับบวยศิลาเอง บักแตงและบักเต่าเพิ่นจ่าเว้าว่าห่างกัน <laughs> นี่หมู่บ้านไรทามจ้า นี่ปั๊มน้ำมันนำเด้อบ้านไรทามนะพี่น้อง ถัดจากปั๊มน้ำมันนี่ก็สิเป็นแยกบ้านซูบบ้านเพีย บริเวณตลาดเพิ่นเนี่ยนะ มีตลาดอยู่นี่โฮมนี่นะ เนี่ยเห็นบ่ทางซ้ายนะสิเป็นแยกบ้านซูบบ้านเพียพี่น้อง แยกไปทางนี้บ้านซูบบ้านเพียนะ แต่เราจะตรงไป ที่ ฝายน้ำวังเลา อำเภอเอราวัณ อยู่ใกล้ๆกันกับ บ้านท่าสวรรค์พี่น้องเอ๋ยมอมอกันกับท่าสวรรค์นะฝายน้ำวังเลานะ